มาค่ะ วันนี้มาพิสูจน์กัน ว่าสับปะรดเปรี้ยวแล้วเอามะนาวมาบีบใส่นะคะ เขาจะหวานไหม เห็นคำล่ำลือว่า เอามะนาวมาบีบใส่ สับปะรดเปรี้ยวแล้วจะกลายเป็นหวาน เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ 3 4 5 ชิมค่ะ หวานจริงด้วยค่ะ มะนาวที่มีรสเปรี้ยวๆ พอมาเจอกับสับปะรด ไม่มีรสเปรี้ยวของมะนาวเลยค่ะ มีแต่ความหอม อร่อยใช้ได้เลยค่ะ คือพอแตะลิ้นเราไป จะรู้สึกว่าเปรี้ยวนิดนึง จากนั้นก็จะหวาน ลองทำดูนะคะ